การเล่นก็หาตีหาเดินขยับตีเข้าร่องครับผมเพราะว่าร่องมันกว้างแล้วนะครับผม อู้กดแล้ว อู้ เฮ้ยเอาแล้ว นี่ไงนี่ไงกดเหมือนกัน กดเหมือนกัน รวบนะฮะ อร่อยแบบเผ็ดๆแบบซิดซาดแน่นอนนะ ยอด โอ้ย อืม โอ้อย่างกว้างเลยสภาพไม้
อันนี้เกาะป่างาวัดล้างครับวัดเก่าครับ
มากับ นักโกโตเมืองเลงนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับผม
พรานต้อมนะฮะ
สวัสดีครับผม
พรานต้อมคนถางป่านะฮะ กับไม้แม่น้ำป่าสักโซนบนนะผมเนี่ยนะเขื่อนป่าสักก็จะอยู่นู้นนะผม
เราไวกว่าแล้วกว่า มา
เสียงอันชื่นใจมาแล้วนะผมจวดๆนะครับผม
ไปเซตเข้าทางก่อน
ก็โอเคนะครับผมผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนาๆน้องๆวัยรุ่นที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านยามเย็นๆห้าโมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับผมบรรยากาศได้นะยามเย็นๆบรรยากาศหมายแม่น้ำป่าสักโซนบนท่าหลวงป่างา
บางงาเก่า
แถววัดรางนะผมเนี่ยเขื่อนป่าสักก็จะอยู่นู่นนะผมออกไปนู่นนะผมโซนนี้ก็ น้ำที่มาจากฝั่งข้างบนนะฮะการเล่นก็หาตีหาเดินขยับตีเข้าร่องนะผมเพราะว่าร่องมันกว้างแล้วนะครับผม แต่ก่อนตอนน้ำน้อยๆร่องมันแคบมันก็จะเล่นง่ายหน่อยแต่นี่ร่องกว้างแล้วแต่ตอนนี้ผมกราบขออนุญาตจวดก่อนนะฮะ
ห้าตัวโล
<laughs> เอาฟิลก่อน
ยี่สิบกว่าตัวโลหรอมั้ง
ไม่ขายโลเท่าไหร่ตัวขนาด
โอ้ยเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทแจกเขาเลย
ไปขยงเนี่ยนะ ไม่ใส่เลยแล้วเบ็ดตัวน้อยผมอะเบอร์สิบห้าอย่างเดียว
แต่แต่พูดถึงมันรถจอดง่ายอะไรง่ายมันมันก็น่าแบบ แบบคือเรียกนั่งยาวไม่รีบอ่ะ
ใช่นั่งได้ชิวๆอ่ะ
ยันเช้ายันอะไรได้เลยอ่ะ
ต้องไปหาโฟร์วิวมาขี่บ้างแล้วทีเนี้ย
ยอดเลยอ่ะบรรยากาศลงแบบยอดน่าตรงมุมนั้นน่ะ
จะลงได้อยู่มุมตรง
เนี่ย นู่นน่ะใกล้ๆเนี่ยล่ะ โอ้แต่นั่งไม่ได้
นั่งยาก
โอ้ยมันกินติดแล้วต้อมไอ้ที่มันยึกอ่ะ กินติดแล้วเนี่ย
น้อยนะ
ก็ไม่น้อยมากนะ
แต่มันปลามันขึ้นอยู่ใกล้ๆไง
เออก็จะกินจะกินใกล้ก็บอกว่ามันเกี่ยวได้ไงแล้ว นั่งแบบนี้
สวย ตีไปให้มันไหลเข้าข้าง
ก็โอเคนะครับผมกับเหยื่อชุดแรกเราครับใกล้จะมืดแล้วนะได้ทำการลงเสร็จเรียบร้อยนะผมหลังจากนั้นค่อยว่ากันฮะ แต่บรรยากาศนี้สุดยอดมากเลยครับ สุดๆนะผมบรรยากาศบรรยากาศแบบนี้ไม่อยากจะนั่งตกเบ็ดเลยนะผม อยากนั่งแบบ จวดๆอย่างเดียวเลยนะ หืม แต้มแรกมาแล้วครับผม สายงาม สายดำเบ็ด เนี่ย
ไม่ต่างกัน
สายดำเบ็ดสายดำเบ็ด
ได้เสมอกันอยู่งั้นน่ะได้เสมอ
อย่างน้อยก็แต้มแรก ต่อจิ๊ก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 
ไอ้ยืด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 โทรศัพท์พันส่งสายให้หน่อยหนึ่งปล่อยหายเลย แต่พอวางปุ๊บมันดึงเลย
อู้กดแล้ว อู้ เฮ้ย
ไปแล้ว
กดเลย
โดนไหม
อยู่ไหมเนี่ย
โดนไหม
โอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้โหกดไปเลยครับ ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กนะฮะ <laughs>
กดพวบเลยไง
ครับ
กระดิ่งไม่มีดัง
กระดิ่งมัดยางรัด
แล้วมันยวบงั้นไม่มีดังแล้วกระดิ่ง โอ้โหไหลโอ้โหต้อม ที่แม่งไหลตึงเปี้ยเลยไม่โดนเฮ้ย
ไซส์ไซส์รุ่นรุ่นอยู่ ก็โอเคอยู่ โอ้ ไซส์สวยเลย กด
โอ้โหไหลกดยาวเลยปื๊ดลงไปไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยต้อมไซส์ใหญ่ไม่ได้เด้อเออเนี่ย
โอ้
ใหญ่ใหญ่อยู่ โอ้เท่านี้สองตัวก็เต็มหม้อเนี่ย คืออยู่เนี่ย ไซส์เต็มกำมืออยู่ฮะ มาแล้วฮะมันหมานแต้มที่สอง เอาเรื่องนะเอาเรื่อง โอ้ใหญ่เลยอ่ะนั่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าเมื่อกี้ไหม
กดคันฟิวเลยอ่ะ น้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึง เท่ากัน
อืม รุ่นเดียวกัน
แม่งกดคันฟิวเลยอ่ะ
เอาแล้ว
คันเบาคันตีกัน
นี่ไงนี่ไง กดเหมือนกัน กดเหมือนกัน
โดนอีกแล้ว
โอ้หนักกว่าหนักกว่าแรกน่าจะใหญ่กว่า รู้แต่หนักกว่าแรก ต้องใหญ่กว่าแน่ หรือเปล่า แต่กดแล้ว
โอ้ยคันเล็กนี่ไอ้คันอ่อนเนี่ยตีข้างฝั่งนะติดฝั่งเลยนะ
เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ โอ้รุ่นเดียวกัน
เป็นไง
โอ้โหมาแล้วครับ
ใหญ่ไหม
ขึ้นฝั่งแล้ว นี่แหละรุ่นอย่างนี้ค่อยคือหน่อย
แล้วมาอีกแล้วครับสองตัวติดติดครับ
โอ้โหเอาเลยเว้ย
โอ้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง กดจะมาก็มาเรื่อยๆนะครับ
โอ้ สวยสวยครับ เฮ้ยหางดำๆมันปลากดคังวะ
แก้วเปล่า
ใช่ไม่ใช่ ยังเหมือนเลย
เอาเฮ้ยมันมีปลาว่ะมันหนักใช่ล่ะ อย่าบอกว่าติดปลาแล้วแต่มันไม่ตอด
ปากแปรแปร ปากแปรแปร
ฮะ
ปากแปรแปรเปล่าปาก
เนี่ยหนักตึ๊บเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมกินไม่ดิ้นล่ะโอ้มีตัวด้วย เนี่ยโอ้โหสองตัวเลยด้ามเบ็ดยัดเข้ <laughs> กับไซส์ด้ามเบ็ดก็มานะผมมาคู่เลยนะฮะมาต่อเนื่องเลยครับผมคักๆอยู่นะฮะต้องขอประทานอภัยในความมืดด้วยนะครับผม <laughs> ไหนดูไซส์หน่อย โอ้ไซส์ใหญ่สิครับ โอ้ยยังไม่เอาปลาผูกเชือกเลยเนี่ย กับผลงานของเราทริปนี้ก็ถือว่ายังพอเอาตัวรอดได้อยู่เด้อ ถึงจะไม่ใหญ่ถึงจะไม่เล็ก โอ้ก็ถือว่าเป็นโลอยู่เนี่ย ได้อยู่มั้งเนี่ย
วันนี้เท้าขึ้นเหรอ
ใบมะขามอ่อนกะเพรา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดพริกแห้งนะฮะตำแตกๆฮะ
ครับผม
<laughs> น้ำแบบสะใจมากผมเดือดนะฮะ เกลือ ไม่เผ็ดเราไม่กินฮะใบมะขามอ่อน ใส่ไปเลยนะฮะ นี่ก็เทจวบมาฮะ ใส่ใบกะเพราไปเยอะๆครับผมได้หอม แค่นี้ก็หอมๆคักๆแล้วนะผม ไม่ต้องใส่อะไรแบบ อลังการเลยครับผม ใส่แค่เกลือก็พอก็ได้นะฮะ <laughs> แต่เราจะจัดนี่ครับผม <laughs> ของนัวผมนัว คัก ก็ น้ำปลา หอมๆเลยนะครับผม เผ็ดซีดซาดได้ใจมาก กับไซส์ใหญ่ๆไซส์งามๆนะฮะจัดแค่เจ็ดตัวก็พอผมเอาไว้แจกเอาไว้แบ่งหรือไม่ก็ เอาไว้ต้มให้แมวกินนะฮะ ล้นนะครับผม น่าจะได้ที่แล้วนะครับผม สุดยอดเลยฮะที่เหลือก็ชิมฮะ นะดู แบบน้ำคาวปลานี่ไม่มีเลยนะผมนะดูปกติเวลาต้มปลาถ้าไม่สดน้ำคาวปลามันจะ เลาะๆแบบ เป็นก้อนๆเลยอันนี้ไม่มีเลยนะ เนื้อปลากำลังได้ที่เลยครับผมที่เหลือก็น้ำซุป น้ำต้มน้ำแกง อืม พอดีเลยครับผมพริกขี้หนูสวนนะผมโลกอ่อนนะผม อืม ใส่เพื่อ ความหอมแล้วก็ หน้าตานะครับผม <laughs> หิวแล้วขอจัดก่อนทั้งนิดนึง อื้อหือ <laughs> เจ็ดตัวนะครับนะนะ อืม นะดูพริกเป็นเม็ดๆเลยฮะพริกสวนนี่แหละแซ่บ ก็ ตัดตัดกันไป อร่อยแบบเผ็ดๆแบบซิดซาดแน่นอนนะ ตักมาสี่ครับผมเหลือตัวใหญ่สามเลยนะ อืมอันนี้ตักมา กินไม่หมดแล้วครับตักมาให้มันดูแบบ เท่ๆนะครับผม <laughs> อันนี้ตัวใหญ่ๆเลยครับผมเรากินตัวน้อยก่อน จัดเนื้อพุงก่อนเลยฮะ อืม พอดีเลยครับผม ถ้าสุกมากกว่านี้ มันก็จะเละมันก็จะไม่หนึบ ถ้าสุกน้อยกว่านี้ เนื้อมันก็จะออกแข็งๆไม่หวาน แต่ตอนนี้ร้อนมือครับผม กลัวหกมาก ยอดทุกคน ปลาสดเนื้อมันจะแบบ ฉ่ำออร่ามากครับผม <laughs> ตานี่ออร่าแล้วตาเยิ้มเลยตอนนี้ <laughs> ก็แบบน้ำแบบคุกคิกคุกคิก อืม วันนี้แมวก็ได้กินกัน <laughs> แต่ตอนนี้ขี้เกียจ รอก่อน เดี๋ยวลูกพี่รอก่อนเดี๋ยวลูกน้องกินอิ่มก่อน อืมนะ เนื้อแน่นๆไข่แน่นๆนะผม นี่เลย <laughs> อืม นี่ครับมันละใสสวยๆตัวเดียวก็แบบ ซดน้ำไปเยอะก็อิ่มเลยนะเนี่ย ข้าวยังไม่ทันได้แตะเลยเนี่ย กินกับข้าวก็โคตรอร่อยเลยนะผม อืมสุดเมนูนี้ อย่าลืมนะนะถ้าได้ปลากดสดๆ ต้องจัดต้องลองเลยนะผม แต่ถ้าไม่สดห้ามเด็ดขาดนะผมต้องสดๆเลยนะผม
ครับผม
แบบสดแบบทุบหัวเป็นๆนะฮะ แบบนั้นเลยผมถึงจะแบบ อือหือ ข้าวก็กินไปเพลินๆก็หมดแล้วเนี่ย ตายแล้วแบบเนี้ย มีแรงลุยต่อเลยแหละแบบเนี้ยเพราะว่าใจเมื่อวานยันตอนนี้ก็นะฮะ ไม่นอนเลยผม แต่ก็แอบนอนนะผม ไอตอนเมาครับผม นอนกับป่าหญ้าไปเลยครับผม ผมไม่ให้แมวชิมนะครับผมเพราะว่า ใส่พริกเยอะออกรสชาติแบบ เปรี้ยวๆมะขามออกเผ็ดๆนะผม ผมก็เลยไม่ให้แมวกินครับผม เดี๋ยวรอต้มเปล่าๆให้คลุกข้าวมันอีกทีหนึ่ง สุดยอดเลยนะผมสำหรับทริปนี้ฮะโอเคนะผมสำหรับทริปนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆนะๆน้องๆวัยรุ่นที่มีใจรักในเกมกีฬาการตก ปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผม เป็นทริปที่สุดยอดบรรยากาศและก็สุดยอดการขี้เกียจตกปลาเลยครับผมแต่ก็สุดยอด เมนูกับข้าวจุดจวดนะผมสุดๆเลยผม โอเคนะผมเจอกันใหม่ทริปหน้านะฮะจะไปนัวๆแนวไหนต่อก็ว่ากันต่อในทริปต่อไปนะผมสำหรับทริปนี้ ขอกราบสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้า จุดจวดครับผม ลุกไม่ขึ้นเลยครับผมฝังรากเลยตอนนี้ หมด